สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
ขาย
กับรายการไลฟ์สาระ
แพงเขาก็ไม่ซื้อ ไม่มีเงินซื้อขายถูกเขาก็ว่าของเดี๋ยวว่าของไม่ดี
นะฮะวันนี้ ไลฟ์สาระก็
ใช่
จะเป็นเรื่องของการเรื่อง
ให้แม่งเป็นเลยฟรีๆรู้เรื่องเป็นไงอ่ะ
พระที่เราไป
ตีตัวละ1,500จบทุกคน
เขี่ยกองประคองชีพมานะฮะ
ฮะ เท่าไหน
ไอตัวเทาเทา
นะครับ อ้าวโอเคมาเลยนะฮะนี่หลังจากที่ไปเขี่ยมานะฮะ
ไอตัวเฮีย
ในการเรียกอะไรนะในการที่เรา เก็บ สะสมพระเครื่องนะฮะบางครั้งนะฮะบางครั้งมันก็ไม่จำเป็นต้อง หรือจำเป็นนะบางครั้งผมคิดว่าผมเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะรู้ที่ไปที่มาของพระนะฮะ <laughs> เอาว่าพูดง่ายๆคือว่าเล่นแค่ชอบนะฮะเล่นแค่ชอบ นะฮะเล่นแค่ชอบของเราคนเดียว นะฮะเล่นแค่ชอบของเราคนเดียว เก็บคนเดียวนะฮะ นะฮะยังก็เหมือนกับ พระสมเด็จนะฮะพิมพ์นี้นะฮะพระสมเด็จพิมพ์นี้นะฮะ ก็ ที่แรก นะฮะก็คิดว่าเป็น สมเด็จ พระสมเด็จวัดปราสาทนะฮะ ก็เลยติดมือมาเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ เนื้อหาดูเขาเรียกอะไรดู มันดูเป็นประกายมันดูสวยนะฮะดูสวยดูเขาเรียกอะไรนะฟอร์มพระนะฮะฟอร์มพระดูสวยดูแท้นะฮะ ก็เลยทำการ นะฮะทำการ เช่าหามานะฮะติดไม้ติดมือมานะฮะ ก็ ดูนะฮะ ฟอร์มพระเนื้อหานะฮะผมดูแท้นะฮะใครดูก็แท้นะฮะแต่ว่า เรื่องของการจัดสร้างเกจิประวัติความเป็นไปเป็นมาเนี่ยนะฮะไม่มีใครทราบเพราะยังหาไม่เจอนะ <laughs> เอ้าแล้วจะมาขี้มาเล่าทำไมวะที <laughs> มันหาพระยังไม่ได้ครับยังไม่มีพระอื่น ลงคลิปครับท่านผู้ชม <laughs> นะฮะดูนะฮะ ดูความเป็นธรรมชาตินะฮะ ที่แรกนึกว่าเนื้อผงพุทธคุณแต่จับไปส่องไปส่องมาเป็นเนื้อผงน้ำมันซะงั้นนะฮะแต่ เดี๋ยวกันนะ แต่มีเขาเรียกอะไรมีฟองเต้าหู้ขึ้น เต็มเลยเขาเรียกว่าฟองเต้าหู้ไหม เต็ม แถวเต็มพระเลยนะฮะนี่ฮะลักษณะพระ เป็น พิมพ์ขาโต๊ะหูใบสีนะฮะ จับว่าเป็นหลวงพ่อกวยก็ ไม่ปรากฏเห็นพิมพ์นี้นะฮะก็เป็น หลวงพ่อกวยก็มีพิมพ์นี้อยู่แต่ลักษณะพิมพ์ไม่ได้เป็นอย่างนี้ คือยังไง เดาไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแต่ท่าน ผู้ชมท่านไหนนะฮะท่านผู้ชมท่านไหน พอทราบนะฮะ พอทราบว่า เป็นพระที่ไหนก็ขอคำชี้แนะด้วยนะครับ ขอคำชี้แนะให้ข้าพเจ้าให้ข้าน้อยนะครับด้วยนะครับข้าน้อยไม่ใช่เซียนนะครับ <laughs> เป็นนักสะสมมือใหม่เฉยๆนะครับผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่นะฮะ ก็ในการเช่าหานะฮะมันก็มาทั้งแท้บ้างไม่แท้บ้างนะฮะเกือบแท้บ้างนะฮะ ก็ ปะปนกันไปนะเพราะเราเพิ่งเริ่มที่จะ ทำการศึกษาแล้วก็สะสมนะฮะด้วยความชอบเนาะ การสะสมพระเครื่องเนี่ยนะฮะ ก็วันนี้อาจจะไม่มีราคานะฮะแต่วันข้างหน้าก็อาจจะมีราคานะฮะเพราะว่า ยิ่งเก่านะฮะพระเนี่ยยิ่งเก่าก็ยิ่งมีราคาแต่ก็ไม่แน่เสมอไปแต่ส่วนมากนะฮะยิ่งเก่าก็ยิ่งมีราคาพศลึกก็ยิ่งมีราคาแต่นะฮะแต่บางเกจิบางรุ่นบางรุ่นบาง ก็เรียกพระบางรุ่นพระบางอย่างเก่าแต่ก็ ไม่มีราคาก็มีนะฮะแต่ก็อยู่ที่ความชอบนะฮะการสะสมก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเราเองนะฮะไม่ใช่ของคนอื่นนะต้องของเราเองด้วยเราพอใจที่จะเช่าเราพอใจที่จะเก็บเราก็เก็บมานะฮะ อย่างองค์นี้แหละครับผมนะครับเราก็ผมก็ชอบเห็นแล้วชอบ นะฮะเห็นแล้วชอบ ก็เลยเก็บมาแล้วก็มาหาวัด นะฮะ ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเลยหาวัด <laughs> หาเกจิยังไม่เจอเลยนะฮะ ก็พี่ๆท่านไหนนะฮะพอที่จะทราบก็ขอคำชี้แนะด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอถือว่าเป็นคลิปที่มาขอความรู้กันแล้วกันนะฮะ ก็ นะครับ นี่แหละครับการเก็บสะสมนะฮะก็ เรา เจอสวยนะฮะเจอสวยเจอเนื้อหาดี นะฮะก็ นะมันอดใจไม่อยู่อดใจไม่ไหวนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะฮะเนื้อเรียกอะไรนะที่แรกดูเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะอันนี้ก็ ไปไปมามาส่องไปส่องมาเนี่ยมันเป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะ ก็โอเคนะครับ สำหรับรายการไร้สาระนะฮะวันนี้ก็ไม่มีสาระนะครับก็คือว่าทำคลิปมาให้ชมกันเพลินๆนะฮะ ชมคลิปให้ดูชมกันเพลินๆไปนะฮะ ชมพระก็แท้บ้างเก๊บ้างรู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะฮะก็เป็นก็เรียกอะไรนะ หลายๆเรื่องเล่านะฮะหลายๆคลิปปะปนกันไปนะครับ ก็ นะครับ ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการไปเขี่ยกองนะฮะครองชีพต่อไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีครับผมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะ นำพระอะไรมาให้ชม มาให้ดูกันนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับ